なんで笑ってんの？ケイジ、おはよう。パパ、おはよう。
おはよう。
ケイジ、おはよう。
おはよう。おはよう。
ご飯食べよう。おはよう。なんで笑ってんの？あらららら。
おはよう。おはよう。おはよう。
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ทะเลอยู่นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ทะเลก็สวยเนาะ แถมไม่มีฝนด้วยนะคะวันนี้ แต่คนที่ไม่ไหวก็น่าจะเป็นเคจินะคะ เพราะว่าเมื่อวานเล่นหนักไปหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปทานอาหารเช้า แล้วก็เช็คเอาท์ แล้วก็ออกไปซื้อผักที่ร้านผักต่างจังหวัดกันค่ะ
はい、ありがとう。ゆっくりする、ゆっくり。起きたばっかりだね。
อันนี้จะเป็นชุดของผู้ใหญ่นะคะ แม่เคจิชอบรองเท้ามากเลยเป็นสี่เหลี่ยม
あ
四角
あか
うん。
うち一回で。
うん、パパ四角いサンダル。ママも
ママも四角いサンダルだね。
同じ。
同じ。
はい、行きましょう。
おはようございます。
かな。
これどうすんの？
บริเวณด้านหน้าห้องอาหารก็จะมีคลิปนะคะ ตัวหนีบเนาะ เอาไว้หนีบรองเท้าให้อยู่กันเป็นคู่ๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปสลับกับคนอื่นเนาะ แล้วก็จะมีหนังยางนะคะ เอาไว้ให้รัดบริเวณแขนเสื้อ เวลาเราทานอาหารนะคะ แขนเสื้อก็จะได้ไม่จุ่มลงไปในอาหารนะคะ แล้วก็จะหนีบไว้เป็นคู่ๆแบบนี้ค่ะ
おはよう。ケイジ、ちょっと座ってみて。どうかな。ちょっと低い？お子様。
あ、お願いします。
ね、お願いします。
そうだね。
อันนี้คืออาหารเช้าของเรานะคะ ケイジ君、ちょっと座って。
います。
うわー、いいね、やったー。
うん、大きいな。
どう？ここでいい？どっち？
手でこっち見た。
<laughs> 見たい。
อันนี้ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าของเรานะคะ ที่ตั้งอยู่บนนี้ก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีซุปนะคะ มีข้าวสวย แล้วก็มิโซะซุปต่างหากนะคะ แล้วก็จะมีสลัดเนาะ แล้วก็ปลาย่าง1ตัวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีปลาทูน่า ปลามากุโระให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ
温泉入りたい。
うん。
うん、入るよ。
ね。
入りましょうね。僕も入るね。
3、4。
すごいね。わあ、すごい。โอ้ย อันนี้คือว่านหางจระเข้นะคะทุกคน ทำไมที่นี่เยอะจังเลย มีดอกไฮเดรนเยียอยู่ตรงนี้ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> เคจิเขาอยากขึ้นเรือสีดำเนี่ยนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่วิ่งเนาะ
あ、ピースね。
<laughs> เขาจะเปิดแต่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
はい、笑って。
วันนี้ยกเลิกนะคะ ระงับ <laughs> ขึ้นไม่ได้ก็มาถ่ายรูปไปก่อนนะคะ เหมือนเป็นเรือสำเภาเนาะ สีดำนะคะ เป็นเรือท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยเนาะ แต่ว่าเป็นช่วงโควิดเขาก็เลย ลดเที่ยว ของการวิ่งเรือนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็คือท่าเรือนะคะทุกคน นี่ มีเครน มีเรือลำเบ้อเร่อเลยค่ะ เอาไปโกย มีคนเหนื่อย
疲れた。疲れたの。
เหนื่อยนะ
疲れた？
ไปโก
うん。
ก็ได้แต่ไอ้โก <laughs> เด็กง่วงนอน
車行く？
ทำไม
ぷにぷに。
ปุนี่ปุนี่ มาบีบแขนมาม่าทำไมเนี่ย
ぷにぷに。
ไอ้โก
ぷに。
ไอ้เอาเตโจได้ จับมือกัน จับมือกัน
ぽっちゃん。
จับมือกัน
ぽっちゃん。ぽっちゃん、ぽっちゃん。
จับมือกัน 危ないから。
疲れた。
疲れた？
うん。
ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นนอนก็ดึก <laughs> เหนื่อยมาก
疲れた。
ตอนนี้แม่เคจิกำลังมาร้านผักนะคะ พี่ชายป๊าป๊าบอกว่าที่นี่มีมะละกอขายเนาะ แม่เคจิก็จะมาดูสักหน่อยนะคะ มีต้นไม้ขายด้วยทุกคน นี่ ต้นมะเขือเทศ ทุกคนมีต้นตะไคร้ด้วย อยากลองกินลูกดีว่านะ นี่ทุกคนมีมะละกอด้วย นี่คือไม่ใช่มะละกอ นี่ปาปายา เหมือนมะละกอสุกนะคะ เหมือนจะเป็น ชาใบมะละกอ นี่มันเก่าแล้วนะคะ เริ่มเน่าแล้วอ่ะคงไม่ได้ซื้อไปนะ ผักชี นี่เขาเขียนว่าผักชี แต่ไม่มีรากเนาะ120 บาทถูกมากเอาไปด้วย ต้นหอม งามมากเลยทุกคน กระเทียม กระเทียมญี่ปุ่นนี่แพงนะคะเนี่ย มีหัวเดียวก็ประมาณ45 บาท นินนิคุ นี่คือกลีบกระเทียม กลีบใหญ่มาก กลีบเดียว อันนี้ผักนะเขาเรียกอะไรอ่ะผักหนามนะคะทุกคน แม่เคจิอยากลองกินนานมากแล้วเห็นช่องเนี้ยค่ะสะใภ้เกาหลีเขาเก็บผักหนามขายน้องแม่เคจิก็อยากลองกิน นี่เดี๋ยวลองซื้อไปกินนะคะ เอาไปกินกับน้ำพริกดูเนาะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง หอมใหญ่ หอมแดงใหญ่81 บาทเองค่ะ โอ้ซื้อ เป็นน้ำโมโมะนะคะน้ำอะไรนะน้ำลูกพีช ก็อันนี้น้ำแครอท โอ้ยทุกคนถูกมาก โอ้ ถูกมากค่ะถูกจริงถูกจังถูกสุดๆมีพริกแห้งไหม โอ้มีพริกแห้งด้วย ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะคะเนี่ย แต่ว่าเคจิก็มีสต็อกอยู่เนาะแต่ก็อยากลองซื้อไปดูเนาะไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า ลองซื้อไปดูไหม เนาะซื้อลองไป ชิมดูสักแพ็คนะคะ ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า
แม่เคจิก็ช้อปปิ้งผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ผักกลับบ้านเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็เคจิตื่นพอดีนะคะ ก็เลยพามาเดินเล่นที่สถานีรถไฟเนาะมาระลึกความหลังนะคะ ความทรงจำของปีที่แล้ว ที่เขาได้การรถไฟจากคนขับรถไฟที่สถานีนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะไม่ได้เข้าไปในสถานีนะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ และคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ